เซอร์เบียเจอเขย่งบล็อกของโปแลนด์แบบทีมชาติไทยแพ้ไป ศูนย์ต่อสาม เซตในศึก VNL สองพันยี่สิบสาม ประวัติศาสตร์มีไว้ซ้ำรอย บอลเร็วเซอร์เบียเจอสกิลบล็อกขั้นเทพของโปแลนด์ใน VNL สองพันยี่สิบสาม ซ้ำรอยทัดดาว บอลเร็ววอลเลย์บอลหญิงไทย สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ความเคลื่อนไหวหลังจากทีมชาติโปแลนด์เอาชนะทีมชาติไทยไป สามต่อศูนย์ เซต ล่าสุดโปแลนด์เพิ่งเอาชนะแชมป์โลก สอง สมัยและอดีตเบอร์หนึ่งของโลกอย่างเซอร์เบียไปแบบขาดลอย ยี่สิบห้า สิบแปด ยี่สิบห้า ยี่สิบสอง และ สามสิบ ยี่สิบแปด ทำให้โปแลนด์ทะยานขึ้นอันดับหนึ่งของตาราง มีจังหวะที่อักเนียชกา โคโคเลฟสกาหมายเลข ห้า ของทีมชาติโปแลนด์เขย่งบล็อกมีนาโปโปวิชเบอร์ ห้า ของเซอร์เบีย ซึ่งดูแล้วคล้ายกับจังหวะของทัดดาวนึกแจ้งโดน แค่ยืนเขย่งปลายเท้าก็บล็อกได้แล้ว ในขณะที่คู่ต่อสู้ต้องกระโดดอย่างสุดตัว โปแลนด์ชนะมาแคนาดา อิตาลี ไทย และเซอร์เบีย